ชาวเน็ตตาดี แห่ทัก จั๊กจั่น อคัมย์สิริ หลังจากที่ฝ่ามรสุมลูกใหญ่ที่สุดในชีวิตมาได้ นางเอกสาวจั๊กจั่น อคัมย์สิริ และแฟนหนุ่มเค วัฒนา ก็ได้ฤกษ์มงคลควงคู่เข้าสู่ประตูวิวาห์ไปเมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่โรงแรมสยาม แคมปินสกี้ กรุงเทพ ซึ่งปัจจุบันนี้ผ่านงานแต่งไปนานกว่า เก้า เดือนแล้ว หลายคนก็ลุ้นว่าเมื่อไหร่ทั้งคู่จะมีข่าวดีสักที ล่าสุดสาวจั๊กจั่นได้รวมตัวนัดเม้าท์มอยกับเพื่อนๆในแก๊งซีรีส์เรื่อง Wake Up ชะนี โดยมีไอซ์ อภิษฎา เอ๋ มณีรัตน์ และปอมแปมนิติ เรียกได้ว่าถึงแม้ซีรีส์จะจบไปนานแล้ว แต่ความซี้และมิตรภาพดีๆยังอยู่ตลอดไป โดยจั๊กจั่นได้โพสต์ภาพที่ยืนร่วมเฟรมกับเพื่อนๆทั้งสามคน พร้อมแคปชั่นว่า เม้าท์มอยเพิ่มพลังบวก ทว่างานนี้ชาวเน็ตแห่ทักสาวจั๊กจั่นที่ดูมีน้ำมีนวลขึ้น และถ่ายรูปในท่าเอามือวางไว้ที่หน้าท้อง สงสัยกำลังจะมีข่าวดีหรือเปล่า